PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวิธีคิดที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่งนะคะ เอ่อ เรียกว่าการสังเคราะห์ย้อนกลับหรือ retrosynthesis ค่ะ
ครับผม
ซึ่งเดิมทีเนี่ยมาจากทางเคมีอินทรีย์ แต่ว่าตอนนี้เขาเอามาปรับใช้ในเอ่อวิศวกรรมชีวภาพเยอะเลยค่ะ เพื่อออกแบบเส้นทางผลิตสารสำคัญสำคัญด้วยสิ่งมีชีวิต
ครับ ก็คือมองจากปลายทางย้อนกลับมาหาจุดเริ่มต้น
ใช่เลยค่ะ ลองนึกภาพเหมือนสร้างบ้านเนาะ เราคงไม่เริ่มจากเอ่อไปซื้ออิฐมากองกองๆแล้วคิดว่าจะต่อเป็นอะไร
ครับครับ
แต่เราจะเริ่มจากภาพบ้านที่เสร็จแล้ว แล้วค่อยคิดย้อนกลับไปว่า เอ๊ะ ต้องใช้โครงสร้างอะไร ต้องมีเสาตรงไหน วัสดุอะไรบ้าง
อ๋อ เข้าใจครับ
หลักการนี้ก็คล้ายๆกัน คือมองผลิตภัณฑ์เป้าหมายที่ซับซ้อนที่เราอยากได้ แล้วก็คิดย้อนกลับไปใช้ลูกศรย้อนกลับ implies ว่า เอ๊ะ มันน่าจะได้มาจากสารตั้งต้นตัวไหนที่มันง่ายกว่านี้ได้บ้าง
ครับทำซ้ำไปเรื่อย
ค่ะ ทำซ้ำไปเรื่อยๆ จนไปเจอสารตั้งต้นที่แบบ เออ หาซื้อง่ายๆ หรือว่ามีอยู่แล้วในระบบอะไรแบบนี้ ต่างจากการสังเคราะห์ไปข้างหน้าที่เริ่มจากสารตั้งต้นเลย ซึ่งบางทีมันก็ยากเนอะฉันไม่รู้จะเริ่มยังไง
ๆ ใช่ครับ โดยเฉพาะโมเลกุลซับซ้อนเนี่ยเริ่มไม่ถูกเลย การคิดย้อนกลับเลยช่วยได้มาก ในทางเคมีเนี่ยเขาก็จะมีเทคนิคหลักๆ อยู่ สอง อย่าง คือการตัดพันธะหรือ disconnection
ค่ะ
กับอีกอันคือการแปลงกลุ่มฟังก์ชัน หรือ เอฟ จี ไอ Functional Group Interconversion
การตัดพันธะนี่คือเหมือนกับว่าเราลอง เอ่อ ผ่าโมเลกุลในจินตนาการดูเหรอคะ
อ่าใช่ครับ ประมาณนั้นเลย คือเราสมมุติว่าเราตัดโมเลกุลเป้าหมายตรงจุดที่เอ่อคิดว่าน่าจะเกิดปฏิกิริยาเชื่อมต่อกันได้ง่าย ๆ ตอนที่เราจะสร้างมันจริงๆอะครับ
อ๋อค่ะ
อย่างเช่น ถ้าเราจะสังเคราะห์เอสเทอร์ อาร์ ซี โอ โอ อาร์ ใช่ไหมครับ เราก็อาจจะคิดย้อนไปว่า เอ๊ะ มันน่าจะมาจากการรวมตัวของกรดคาร์บอกซิลิก อาร์ ซี โอ โอ เอช กับแอลกอฮอล์ อาร์ โอ เอช
อืมอืม
ซึ่งสองตัวเนี้ยอาจจะเป็นสารที่หาได้ง่ายกว่า หรือสังเคราะห์ได้ง่ายกว่า การตัดแบบเนี้ยมันช่วยให้เราเห็นภาพว่า เออ สารตั้งต้นที่ควรจะเป็นคืออะไร
เข้าใจค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าจุดที่เราอยากจะตัดเนี่ย มันดูแล้ว เอ่อ ไม่ใช่รูปแบบที่จะทำปฏิกิริยาเชื่อมกันได้ง่ายๆล่ะคะ จะทำยังไง
ครับ อันนั้นก็จะเป็นบทบาทของ เอฟ จี ไอ หรือการแปลงกลุ่มฟังก์ชันเข้ามาช่วย คือบางทีเนี่ยก่อนที่เราจะตัดพันธะ เราอาจจะต้องคิดย้อนไปอีกขั้นหนึ่งก่อน
ค่ะ
ว่าไอหมู่ฟังก์ชันตรงตำแหน่งนั้นน่ะ จริง ๆ แล้วมันอาจจะมาจากการแปลงหมู่ฟังก์ชันอื่นมาก่อนหรือเปล่า
อ๋อ อย่างเช่น
อย่างเช่นสมมุติว่าเราเห็นกลุ่มแอลกอฮอล์ อาร์ ซี เอช ทู โอ เอช ในโครงสร้างเป้าหมาย แต่ว่าการตัดตรงนั้นมันอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราก็อาจจะคิดย้อนไปว่า เอ๊ะแอลกอฮอล์ตัวนี้จริง ๆ แล้วมันน่าจะมาจากการเอ่อ reduce หมู่กรดคาร์บอกซิลิก อาร์ ซี โอ โอ เอช มาก่อนนะ
อืม
ซึ่งพอคิดแบบนี้แล้วเนี่ย การตัดใน step ถัดไปมันอาจจะง่ายขึ้น หรือว่าทำให้เราได้สารตั้งต้นที่มันเหมาะสมกว่า สมเหตุสมผลกว่าอะไรแบบนั้นครับ
อ๋อ พอเข้าใจหลักการทางเคมีแล้วค่ะ ทีนี้พอมันกระโดดข้ามมาอยู่ในโลกของสิ่งมีชีวิตล่ะคะ ที่แบบมีเอนไซม์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาหลัก ไม่ใช่สารเคมีในหลอดทดลองแล้ว กฎเกณฑ์มันเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ การคิดย้อนแบบนี้ยัง work อยู่หรือเปล่า
หลักการคิดย้อนยังใช้ได้ครับ แต่ว่ารายละเอียดนี้ต่างกันเยอะเลย จุดสำคัญที่สุดก็คือปฏิกิริยาที่เราคิดย้อนกลับไปเนี่ย มันจะต้องเป็นปฏิกิริยาที่มีเอนไซม์เร่งได้จริง ๆ นะครับ
อ๋อ ต้องมีเอนไซม์รองรับ
ใช่ครับ ต้องมีอยู่ในวิถีเมตาบอลิซึม คือเราไม่ได้ใช้สารเคมีเหมือนในแลบแล้ว ข้อดีมากๆของเอนไซม์ก็คือ มันทำงานเก่งมาก มีความจำเพาะเจาะจงสูง
ค่ะ
ทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่แม่นยำ ควบคุมโครงสร้างสามมิติ หรือสเตอริโอเคมีได้ดีเยี่ยมเลย แล้วก็ทำงานในสภาวะที่เอ่ออ่อนโยน ไม่รุนแรงต่อสารอื่น ๆ ในเซลล์ด้วยครับ
โหเหมือนกับว่าธรรมชาติเขามีเครื่องมือที่แบบเฉพาะทางมากๆเลยนะคะทำให้ผลลัพธ์ออกมาเป๊ะมาก แต่ก็น่าจะหมายความว่าถ้าไม่มีเครื่องมือพิเศษ หรือเอนไซม์ชิ้นนั้น ก็คือจบเลย สร้างไม่ได้เลย ต่างจากเคมีที่อาจจะพอหาทางอ้อมอื่นๆได้
ถูกต้องครับ อันนั้นคือข้อจำกัดสำคัญเลย ถ้าเราออกแบบปฏิกิริยาย้อนกลับไปแล้ว พบว่าขั้นตอนนี้มันไม่มีเอนไซม์ที่รู้จักมารองรับ อันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่เลยครับ
อืม
แล้วก็ยังมีความซับซ้อนอื่น ๆ ในเซลล์อีกนะครับ เช่น พวกระบบควบคุมภายในเซลล์ metabolic regulation ที่มันอาจจะมาขัดขวางเส้นทางใหม่ ที่เราพยายามจะใส่เข้าไป หรือว่าเรื่องการขนส่งสารเข้าเข้าออกออกเซลล์
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งความเป็นพิษของสารตัวกลาง หรือตัวผลิตภัณฑ์เองต่อเซลล์ผู้ผลิตเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงด้วยครับ
โห ฟังดูซับซ้อนเหมือนกำลังออกแบบระบบนิเวศย่อมๆในเซลล์เลยนะคะ แล้วเอ่อปกติเวลาเราจะออกแบบเส้นทางชีวสังเคราะห์แบบนี้ เรามักจะคิดย้อนกลับไปหาสารตั้งต้นพื้นฐานประเภทไหนในเซลล์เป็นหลักคะ
ส่วนใหญ่เราก็จะย้อนไปหาสารที่เซลล์มันมีอยู่แล้วเยอะๆ หรือว่าผลิตได้ง่าย ๆ เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่น
ค่ะ
พวกน้ำตาลครับ กลูโคสเนี่ยเป็นแหล่งพลังงานและคาร์บอนหลักเลย หรือสารตัวกลางสำคัญสำคัญที่ได้จากการย่อยน้ำตาล เช่นไพรูเวตแอซิทิลโคเอพวกนี้เป็นหน่วยสร้างสำคัญ
อือหือ
หรือจะเป็นพวกกรดอะมิโน amino acid อันนี้นอกจากจะใช้สร้างโปรตีนแล้วเนี่ย ยังเป็นสารตั้งต้นของสารกลุ่ม secondary metabolites ที่น่าสนใจเยอะมาก
ค่ะ พวกสารทุติยภูมิ
ใช่ครับ เช่น กรดอะมิโนทริปโตแฟนเนี่ย เป็นสารตั้งต้นของสารกลุ่ม indole alkaloid ซึ่งบางตัวก็ใช้เป็นยาต้านมะเร็ง
โห
หรืออีกกลุ่มก็พวกกรดไขมัน fatty acids ครับ ที่เป็นหน่วยสร้างของสารกลุ่ม polyketides อย่างยาปฏิชีวนะอิริโทรไมซิน หรือพวกเทอร์พีนอยด์ที่ให้กลิ่นอย่างเมนทอลในมิ้นท์อะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ
โดยเป้าหมายสุดท้ายที่เราอยากได้มักจะเป็นสารทุติยภูมิเหล่านี้แหละครับ เพราะว่าโครงสร้างมันซับซ้อน แล้วก็มีประโยชน์ทางการแพทย์หรือในอุตสาหกรรม
ฟังดูเป็นเครื่องมือที่มีศักยภาพมาก ๆ เลยนะคะ ในการสร้างสารสารใหม่ๆ แต่ก็คงจะมีความท้าทายไม่น้อยเลย
แน่นอนครับ ความท้าทายหลักๆ ที่เจอเลยก็คือ
ค่ะ
หนึ่ง. การหาเอนไซม์ที่เหมาะสม อันนี้อย่างที่คุยกันไปว่าเป็นคอขวดใหญ่สุดเลย บางทีปฏิกิริยาที่เราออกแบบมา มันไม่มีเอนไซม์ที่รู้จักทำได้เป๊ะๆ
อืม
ก็ต้องไปค้นหาในฐานข้อมูลขนาดใหญ่ หรือบางทีก็ต้องใช้เทคนิคทางชีววิศวกรรมไปปรับแต่งเอนไซม์ที่มีอยู่เดิม หรือที่เรียกว่า enzyme engineering ครับ
ค่ะ
สอง. การจัดลำดับและสมดุลของวิถี คือต้องออกแบบให้เอนไซม์ต่างๆ ในเส้นทางที่เราสร้างขึ้นเนี่ย มันทำงานประสานกันได้ดี
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าตัวแรกทำงานเร็วมาก แต่ตัวถัดไปช้า มันก็จะเกิดการสะสมสารตัวกลาง ซึ่งบางทีอาจจะเป็นพิษ หรือไปรบกวนเส้นทางเมตาบอลิซึมเดิมของเซลล์มากไป เหมือนต้องจัดการจราจรในเซลล์ไม่ให้มันติดขัดนะครับ
อ๋อ ต้อง balance ให้ดี
ใช่ครับ แล้วก็ สาม. การจัดการความเป็นพิษ บางทีสารที่เราอยากจะผลิต หรือสารตัวกลางในเส้นทางเนี่ย มันดันเป็นพิษต่อเซลล์เองซะงั้น
ค่ะ
ก็ต้องหาวิธีแก้ อาจจะเลือกใช้เซลล์เจ้าบ้าน host organism ที่มันทนทานหน่อย หรือต้องไปปรับปรุงสายพันธุ์ให้มันรับมือกับความเป็นพิษนั้นได้ดีขึ้น
ฟังดูท้าทายจริง ๆ ค่ะ สรุปแล้วหลักการสังเคราะห์ย้อนกลับก็คือเป็นเครื่องมือหรือเป็นวิธีคิดที่เอ่อชาญฉลาดมาก ๆ นะคะ ที่ช่วยให้เราออกแบบการสร้างโมเลกุลที่ซับซ้อนได้ โดยเริ่มจากเป้าหมายแล้วคิดถอยหลังไปหาสิ่งที่ง่ายกว่า
ครับผม
ซึ่งพอเอามาประยุกต์ใช้ในสิ่งมีชีวิตเนี่ย หัวใจสำคัญก็คือต้องเข้าใจบทบาทของเอนไซม์ความซับซ้อนของการควบคุมต่างๆ ภายในเซลล์ แล้วก็ต้องเตรียมรับมือกับความท้าทายที่อาจจะเกิดขึ้นด้วย
ใช่เลยครับ และมีเรื่องที่น่าคิดต่อยอดไปอีกนิดนึงนะครับ คือในเมื่อธรรมชาติเองเนี่ย ได้สร้างสรรค์วิวัฒนาการเส้นทางชีวสังเคราะห์ที่มันซับซ้อนมากๆ และน่าทึ่งมากๆอยู่แล้ว
ค่ะ
บางทีมันอาจจะมีทางลัด หรืออาจจะมีเอนไซม์มหัศจรรย์ที่เรายังไม่เคยค้นพบก็ได้นะครับ มันอาจจะซ่อนอยู่ในสิ่งมีชีวิตต่างๆ รอบๆตัวเรานี้แหละ
อืม
ซึ่งถ้าเราสามารถค้นพบเอนไซม์เหล่านั้น หรือเข้าใจกลไกทางลัดเหล่านั้นได้ มันก็อาจจะเปิดประตูสู่การผลิตสารชีวภาพใหม่ๆ ที่มีประโยชน์ได้อีกมหาศาลเลยในอนาคตครับ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ